ดอกม่วงเริ่มบาน ดอกจานหกบัดยังนะครับในรถโอ้ เหมือนบ้านหลังหนึ่ง
King Power Membership มีแล้วได้อะไร
ได้ไปชิล
อ้าวจอดพักเมื่อยครับอยู่ปั๊มน้ำมัน ทาง ถึงสีคิ้วนะครับ ระหว่างสีคิ้วปากช่อง เดินทางเข้ากรุงเทพครับ หลังจากที่ ไปถ่ายงานหลวงปู่แสงเนาะ ทำข่าว ทำคลิปลงช่องนะครับ ก็งานเป็นกันแล้วแล้วแต่วันที่ยี่สิบหกนะประชุมเพลิง นะครับ ประชุมเพลิงยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับเก็บอัฐิ หมู่ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดกลับไปถ่ายงาน นะฮะบอยศิริชัยงานผ้าป่านะครับ ขึ้นก็เดินทางมานะครับคอยขี่มาเรื่อยๆนะ เข้ากรุงเทพ ก็เลยจอดพักเมื่อยครับเดินสายคนเดียวช่วงนี้ เดี๋ยวสิไปถ่าย นะเก็บบรรยากาศนะให้ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ ก็คงเป็นงานของผู้ว่าหมูป่านะครับ วันนี้เป็น เย็นนี้น่าจะเป็นงานสวดอภิธรรมคืนสุดท้ายนะวันที่ยี่สิบแปดนะครับ สวดอภิธรรมอีกหนึ่งคืนนะครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นงาน ฌาปนกิจศพนะผู้ว่านะครับ เผามืออื่นวันที่ยี่สิบเก้านะวันที่สามสิบเก็บอัฐิเก็บกระดูกนะครับ อาจจะเป็นจังสั้น คันมีโอกาสก็สิถ่ายเบิ่งแต่ว่าวันนี้ว่าจะลองไปถ่ายดูนะเก็บบรรยากาศดูว่าเป็นจังได ให้พี่ให้น้องในส้มในเบิ่งกัน ระหว่างนี้ก็พักผ่อนเหนื่อยครับพี่น้องโอ้ยได้นะสามมื้อสี่มื้อก็ว่าบ่เมื่อยก็เมื่อยได้ยืนย่างแม่นถ่ายนะมุมมันมุมนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับในบรรยากาศงานของหลวงปู่แสงเนาะ นะครับ บางมื้อก็นอนดึกนอนอิ่มแน่บ่อิ่มแน่ครับ ประมาณนั้นแหละนอนในรถในลาเนาะมันก็บ่สะดวกสบายกับนอนในบ้านเนาะ หลับๆตื่นๆนะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เมื่อยก็เซาเมื่อยก็พักนะฮะ เมื่อคืนเมื่อวานนี่ก็ ไปถ่ายงาน ฝนตกห้ามนะงานหมอลำเพิ่นก็ได้ รถติดลมออกมาเก็บบ่ได้นะ ตลอดทั้งคืนฝนตกนะครับ ก็บ่ได้หลับได้นอนอยู่ในรถนะคะ หลับๆตื่นๆพะวงว่าฝนสิเซาบ่เซาคันเซาสิออกไปถ่ายสินะ เออได้มาเนาะก็อยากได้งานหลายๆแหละได้คลิปหลายๆมาฝากพี่ฝากน้อง ส่งพะวงส่งถ่าอยู่นะ นั่งไปนั่งมาฝนบ่เซาจักเที่ยนะครับ มางีบตอนนึงตอนตีสอง นะหมอลำเพิ่นก็เล่นอยู่หั่นล่ะ ตีสองตื่นมาตีสี่ นะ งีบหน่อยนึงนะ ออกมาถ่าย บรรยากาศลำเตยล่าหน้าฮ้านให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ประมาณนั้นครับม่วนซื่นหัวแซวครับ นะ สารคามเนาะ ตอนนี้ก็ นี่แหละครับตีรถเมื่อคืนนอนอยู่ไสเนาะเมื่อคืนนอนอยู่ ทางออกมาเมืองพลเนาะนอนปั๊มน้ำมันน่ะ เดินทางมาตอนนี้ก็ตื่นตีห้า ล้างหน้าแปรงฟันเดินทางมานี่แหละ ตอนนี้ก็ระหว่างสีคิ้วเข้าปากช่องนะแวะปั๊มบางจาก มานั่งหมอนั่งมากับพี่น้องนะเดี๋ยวไปหากินข้าวเช้ากันครับว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวทางพุ่นละ ไปย่างเล่นกันพี่น้อง จอดนอนเมื่อคืนนี่นะครับหมู่บ้านเนี่ยรถติดลมประมาณเนี่ยฮะเครื่องเนี่ย ท่วมไปประมาณเนี่ย นะ เครื่องหลอกเมื่อเครื่องหลอกแบบ ท่วมยางอยู่ โยกหน้าโยกหลังเมื่อวาน จอดนอนมาขึ้นขีดดินโนนเต็มพื้นในบริไทยเบิ่งนะครับติดลมเนาะ บืนทั้งสี่ล้อ นะ เดี๋ยวกลับไปถึงกรุงเทพต้องทำสปาแล้วนะ ทำสปาแล้ว ติดลม บืนเออ มีแต่ขี้ดินฮะ โอ้ลุยคักอยู่ กินข้าวกันครับ ข้าวขาหมูจาน ครับ นี่ครับ ข้าวเช้าวันนี้ อ่ะกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเดินทางต่อครับ แวะปั๊มน้ำมัน กินข้าวกินน้ำเติมพลังต่อ ฝากเป็นกำลังใจกันครับทุกผู้ทุกคนครับ เดินทางเข้ากรุงเทพเนาะหา ถ่ายคลิปนะวันนี้ไป ถ่ายงานผู้ว่า หมูป่าเนาะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจกันครับ นี่ก็คือบรรยากาศการเดินทางครับแอดมานา เขากินน้ำเดินทางต่อ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ